บอกเลยครับ
บอกเขาไปทางใดเนี่ยมาดูนี่
เอาหัวจม แต่ยังไง น้ำเลิก
อันนี้มันเป็นชมประทานอย่างนี้เป็น
เป็นเขาห้องสวรรค์ครับตั้งหน้าพุ่นมันจะเป็นแอ่งไป น้ำยังเลิกเลยเขาหลอกของไม้ครับยายลิดหลอกไม้มานี่หลอกมาถึงไม้
เขาก็บอกเลยอยู่ดีกับมันมาลงอยู่นี่เลย
ใช่ครับ
นั่งอยู่หลังวัดแล้วครับมด
เนี่ยเขาเป็นคนแจ้งมาครับบอกว่าไปดูครับ เจอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมข้ามหาย เหลือก็รถ
ได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วเห็นไฟซอง
ครับหันไฟใต้เนี่ยโผล่มาเนี่ย
แล้วก็เลยออกมาดู
ครับ
ก็บอกเจอคนบอกเจออย่าง
ก้าวออกมาเนี่ย
อ๋อ
ก็รอโทรหาผู้ใหญ่ก่อนโทรหาคนนั้นคนนี้ก่อนนี่ไหนเพิ่งมาพ่อไอ้ไหน
พอนี่อ่ะพอนี่กำลังนอนอยู่ไง วะเดี๋ยวจะให้ไปดูก็ดีมันก็ไม่กล้าออกมา ผมไม่กลัวคน
แม่ครับ
เลยศูนย์ไฟฟ้าครับ เลยศูนย์ไฟฟ้า
เดี๋ยว
ผมก็ไป
ไป
แต่มันจะลำเปิดก็ได้ก็เป็นห้อง
ที่ว่าผู้ว่ามาเล่า
เอาไปเยอะ ออกมาเลย
นี่คนแถวนี้ก็ไม่รู้กันแล้วแปลกนะ
แต่หมาบ้านหมูเฮานะ
พวกเขามาเฮากัน
หมาเฮาเนี่ยมันโต๊ะนี่มันกะ
รถเลยไหลลงนี่
นี่ทำไม่น้ำ
ไฟมันยังบุก
ต้องไปตั้งไหนตอนนั้นไอ้ตั้งนี่มันเติมเหนียวเติมไป ไหลไหล เต็มนั้นก็ตั้งบ่อะไรบ่อะไรเด้อนะบ่มีห้อยรอดเด้อนะ เฮ้ยต้องเก่งกันนะ
แล้วไหมาหูเลย
อ๋อ
ตายกำลังหลับเลยกูว่าอย่างนี้น่ากลัว
ปุ๊บอ้าว
ผมจะมาเปลี่ยนเวร
มันเห่าสุ่มสี่สุ่มห้าอ้าวไฟแจ้งอย่างนี้ ก็เป็นด้านฟ้าพ่ออ้าว เป็นหรือตายนะโทรหาคนนั้นคนนี้มา
ตัวนี้จีอย่างนี้
ตาน
เนี่ยน้องร้องเสียงดี
น้องร้องเสียงดี มันหูเลยไหมามันเห่าเลย หูเลยว่ะนี่ เป็นบ้านไผ่จ้านยี่เนี่ยมันเข้ามาแล้ว
ถ้าอย่างว่าคนแถวนี้ไม่ลุกลี้
ไปกันนะ
จะเหลือนะ เอาละ ว่าแม่ขึ้นมาได้จะตึงล้ำกับยูพี่ได้อยู่
ก็ต้องถามแล้ว
เนาะ อยู่มาเลยเนาะเนาะมันร้อยหมดขึ้นเลยเนาะ
เอาไปแล้วเฉียงนี่เอาเสียงเอาเสียงหน่อยไหมเออ
ไป
ได้ได้
นี่ แกธรรมดา
ขอซ่อง
เนี่ยเกียร์ธรรมดาโคตรโคตรเกียร์ธรรมดา ทำน้อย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 เอาลงมาทำน้อย
เยอะเยอะเยอะ
เอาลงมาทำน้อยเอาลงมาน้อยประเภทนี้ของนี่มันติดเนี่ย
บัตรโทรลงน้ำมานักเลยนะ
อันนี้ก้น บ่ลงอันนี้มันดึงช่วยอยู่นี่ ถ้ายกเก๋แล้วนี่ไม่หน่อเลยอ่ะ
สายชาร์จแบตโทรศัพท์ขอไปละ
ตับไปตันอยู่
ไปว่าตันอยู่
นี่ บัตร
แล้วพี
ขอตาแตงวะ
ไอ้ดิวเต็มๆอ่ะ
ก็จะเป็นยัง
เงินสดมาอยู่นะ
แค่เป๋
ครับ
หนึ่งสอง โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ก็นี่ขึ้นโอเคแล้วขึ้นละเริ่มขึ้นละหมดที่นี่นะ
ไปไปไป
ได้
แข็งเลย
เอาละปล่อยแล้วปล่อย
เดี๋ยวรอบนี้
เอา
น้ำเข้าแต่ตรงนี้
ยิ้ม
ได้จะของใจ